อันนี้ก็ทำการเปลี่ยน capacitor เรือนไมล์นะครับ ก็ใช้เป็น ลมร้อนนะครับ ใช้เป็นลมร้อน เป็นตัวเป่า
มันเราจะเป็นใครหรืออย่างไรไม่ทราบครับ
นะครับ
แต่ในฐานะที่เราเป็นผู้มีวิชาชีพ เราเป็นเหรียญสองด้านครับ เราเป็นได้ทั้งทนายโจทก์และเป็นได้ทั้งทนายจำเลย เป็นได้ทั้งทนายผู้กล่าวหา เป็นได้ทั้งทนายผู้ต้องหา เมื่อเขามาหาเรา เราพิจารณาดูแล้วว่าเขาเนี่ย ได้รับความเป็นธรรมหรือไม่อย่างไร ส่วนไหน เราในฐานะทนายรับได้ทุกเรื่องครับ ไม่ใช่ว่าโอ้ยจะเป็นทนายอนันต์ชัยแล้วจะต้องไม่รับเรื่องในส่วนที่เป็นคนที่กระทำความผิดคนที่กระทำความผิดถ้าเขาผิดเขายอมรับผิด เราก็ว่าไปตามผิดมันก็จบครับ แต่ว่าไม่ใช่ว่าทำดำให้เป็นขาวเราไม่ทำครับเพราะฉะนั้น การเตือนในที่นี้เนี่ยเตือนเพื่อหวังดีครับ ว่า อย่าเลยครับ เราทำงานเนี่ยเราทำงานอยู่บนศาลครับ
ครับ
การว่าความก็ความบนศาล
อันนี้ก็ เราทำการ เรียบร้อยนะครับ ปิดเครื่องก่อน
ที่ท่านสุรเชษฐ์บอกเลยครับว่าปกติหมายจับ
นะครับ
ที่ผมจะไม่พูดตอนแรก
มันก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ เป็น capacitor ใหม่ นะครับ ก็เป็นเรือนไมล์วีโก้นะครับ ตัวนี้ไม่ได้ถอดหน้าครับ ไม่ต้องถอดหน้า นะครับ เป็นของวีโก้แล้วเราก็ทำการเปลี่ยนตัวใหม่ลงไปนะครับ ตัวนี้ก็ปัญหาก็คือหน้าจอไม่ติดนะครับ หน้าจอไม่ติด หรือไฟ T-belt อะไรกระพริบต่างๆนะครับ เกจน้ำมันไม่ติดอะไรไม่ขึ้นทุกอย่างนะครับ ประมาณนี้ โอเค เดี๋ยวจัดการเสร็จแล้วก็ ให้ดูอีกรอบหนึ่งนะครับผม